อะไรไม่รู้นะ วันนี้ผมจะมาสอน ทำทำให้ปั๊มเพชรได้นะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ แป๊บนึงผมไปก่อน ก่อนอื่นนะ ต้องมีอันนี้ครับผม นี่ครับดูเลยครับนี่นี่นี่ นี่ตรงนี้นะ F R อะไรเนี่ยไม่รู้ต้องเอาสามเท่านั้นนะ มันจะมีทั้งหมดเลยอะ Fortune หนึ่ง ผมผมอ่านผิดนะถ้าผมผิดก็ขออภัยนะนี่ฮะ อันนี้เป็นหนึ่งนะ จะปั๊มเพชรไม่ได้ดีมากเลยอันนี้ก็พอได้อยู่แต่สามนี่ ดีมากครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย ก็ใส่ละ สับเสริมสามใช่ไหมก็จะได้แบบนี้มานี่ แต่นี้มา นี่เหมือนนั้นเลย อีกอันนึงครับเป็นมานะ ไอ้ฟอจูหรืออะไรเนี่ย หาตามสมุดได้นะนี่ สมุด นี่นี่หาคำว่า fortune นะ fortune หรืออะไรแหละ นะ นะฮะนะฮะ แต่ถ้าเป็นที่นะไม่ใช่เหมือนคนนะหาตาที่สองอะมาตรงนี้ เนี่ย ได้จุดสามกับเดิมละ แล้วก็ นี่ฮะ ผมทำใหม่ก่อน นี่ครับได้มาแล้วอีกอันหนึ่งอะ ก่อนแล้วก็ ถ้าอยากได้อยากได้ fortune สามเดิมไม่ต้องหาสมุดนะ หาเอาวันนี้เหมือนเดิมครับหาในอันนี้หาในอันนี้เหมือนเดิม เนี่ยนี่นี่ ถ้าเจอก็ได้ครับผม ถ้าเจอก็ได้ นะ ป่ะเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะ เราจะวางเพชรแค่สิบบล็อกนะ เรามาลองดูเลยเพชรแค่สิบบล็อกมันก็จะได้สิบอันใช่ไหม ป่ะเดี๋ยวมาดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบบล็อกนะฮะ นี่ครับผม บางสองมันก็สี่นะ ตัวตัวดู ดูดูดู เนี่ยจากสิบบล็อก นะสิบบล็อกสิบอันครับ ดูฮะ ดูฮะมาลุ้นกันเลยว่าจะได้อะไร จากสิบสี่อันได้กี่ชุดครับ โอเคแล้วละสองจุดยี่สิบหกครับ นี่ครับยี่สิบหกอันนะ ยี่สิบหกอัน อ่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะก็มาทดลองกันแหละขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ได้หมดทุกบล็อกครับ ยกเว้นบล็อกเหล็ก บล็อกเอออะไรวะ บล็อกเหล็กบล็อกอะไรที่มันขุดแล้วเป็นบล็อกอะนั่นแหละไม่ได้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันอ้าย